กราบเรียนพระอาจารย์ช่วงนี้ผมมีโมหะมาก ใจผมมักเสื่องซึม ต้องฝืนใจต่อความขี้เกียจอย่างมาก <laughs> เพื่อตื่นมาภาวนา คำถามคือผมควรทำอย่างไร ถึงจะขยันตื่นมาภาวนา โดยไม่ต้องฝืนใจอย่างมากต่อความขี้เกียจครับ <laughs> มันต้องตื่นให้เป็น เป็นกิจวัตรนะเหมือนพระที่ท่าน ท่านมีกิจวัตรต้องตื่นขึ้นมา ฝึกตื่นขึ้นมาเป็นประจำแล้วมันก็จะตื่นเป็นเป็นอัตโนมัตินะครับ อีกอย่างหนึ่งนอนหัวค่ำหน่อย <laughs> อย่าไปนอนดึก นอนดึกมันก็จะเพลียแล้วก็ตื่นเช้ายากใช่ไหม มันก็ต้อง ดู ดูว่า เราเข้านอนดึกไหมถ้าเข้านอนดึกก็ให้นอนหัวค่ำหน่อย ก่อนจะนอนนะก่อนจะนอน เคลียร์ใจตัวเองสักนิดหนึ่งก่อนนะ จะได้ไม่นอนแล้วก็ฟุ้งซ่านในตอนนอนคือหลับฝันบางทีหลับฝันเลยนะ คนที่ไม่ได้ทำกรรมฐานด้วยใจไม่สงบก่อนนอนเนี่ยนะบางทีก็ฝันฟุ้งซ่านเรื่อยเปื่อยบางทีก็ เหนื่อยนะ ไม่ได้พัก ฝันแล้ว ฝันบางทีฝันวิ่งหนีอะไรแบบนี้นะ ตื่นมาก็เหนื่อยเพลียไม่ได้พักหรือพักแล้วก็ไม่ไม่เต็มอิ่มประมาณนี้ พอตื่นมาจะทำกรรมฐานก็หมดแรง <laughs> อยากนอนอีกอยากนอนต่อประมาณนี้ ก็ต้อง ก่อนจะนอนก็ทำกรรมฐานด้วยนะหรือในระหว่างนอนทำกรรมฐานก่อนนอนแล้วนะพอล้มลงนอนก็เห็นร่างกายหายใจไปจนกว่าจะหลับนะ ตื่นขึ้นมาก็จะได้หลับไปพร้อมๆกับทำสมาธิเนี่ยนะมันก็จะหลับสนิทหลับสนิทก็ได้พักพักจริงๆ ตื่นขึ้นมาก็จะได้สดชื่นแล้วทำกรรมฐานต่อได้นะ ประมาณนี้นะ ต้องฝึกนั่นเองครับมันมันจะเอา เอาโดยที่มันไม่ได้ลงทุนมันไม่ได้ <laughs> ต้องลงทุนฝึกหน่อย ฝึกเนี่ยภาษาบาลีคือสิกขานั่นเองนะสิกขา สิกขาคือการฝึก ฝึกทำกิจวัตรให้เกิดขึ้นนะครับก็เรียกว่าฝึก ในเรื่องของศีลสิกขา ทำให้มันเป็นกิจวัตรขึ้นมา ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยฝึกจิตด้วยก็เป็นจิตสิกขา คือทำกรรมฐาน มันจะหลงไปบ้างก็ไม่เป็นไรหลงแล้วก็รู้แล้วก็ทำกรรมฐานต่อหลงอีกรู้อีกทำกรรมฐานต่อนะ ไม่ไม่เน้นว่าจะต้องสงบ แต่มีสงบไว้เพียงเพื่อให้รู้ว่าเดี๋ยวก็ไม่สงบแล้วก็รู้ตอนที่ไม่สงบนั้น นะ พอรู้ไม่สงบแล้วทำกรรมฐานต่อนะ ยิ่งมันไม่สงบบ่อยเราได้ยิ่ง ยิ่งได้รู้บ่อย ไม่สงบบ่อยได้รู้บ่อยรู้บ่อยก็ชำนาญในการเห็นความไม่สงบนั้นถ้าเห็นในแง่ของหลงเราจะรู้จัก สภาวะหลงได้แม่นยำได้ง่ายขึ้น เห็นบ่อยๆมันจะจำสภาวะหลงและเกิดถิรสัญญา ถิรสัญญาหมายความว่า ความหมายรู้ที่แม่นยำจำจำได้แม่น พอจำได้แม่นหมายความว่ายังไงแรกๆเนี่ยหลงและรู้เนี่ยนะตอนรู้ต้องมีเจตนารู้คือต้องฝึกนั่นเอง แต่พอมีถิรสัญญาเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยทางกรรมฐานหลง เนื่องจากมันจำได้แม่นแล้วเนี่ยมันไม่ต้องมีเจตนาแล้วจิตมันทำงานเอง ไม่ต้องเจตนาจิตมันทำงานเอง การที่ทำงานเองเนี่ยที่การมีสติครั้งนี้เรียกว่ามีสัมมาสติ เพราะนั้นไม่ต้องกลัว หลงแล้วรู้น่ะดีนะ แล้วก็ ไม่ใช่ว่าตื่นมาเพื่อที่จะทำกรรมฐานแล้วจะนิ่งอะไรไม่ไม่จำเป็น นี่พอเราตื่นขึ้นมาแล้วเห็นว่ามันอาจจะหลงไป แล้วเราก็หมดกำลังใจ บางทีก็อาจจะทำให้ท้อถอย ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องให้นิ่ง มันไม่สงบรู้ไม่สงบอาจจะเคลิ้มก็ได้นะ ตื่นขึ้นมาเช้าๆอาจจะเคลิ้ม ถ้ามันจะเคลิ้มอยู่เนี่ยตื่นขึ้นมาจะเพิ่งรีบทำก็ไปล้างหน้าก่อนก็ได้นะล้างหน้าให้มันสดชื่นก่อนแล้วค่อยทำนะประมาณนี้นะ แรกๆอาจจะต้องฝืนใจนะแต่ต้องฝืนใจแต่มันเป็นการฝึกเป็นการฝึกนะ มันไม่มีอะไรได้มาโดยที่ไม่ต้องลงทุน ต้องลงทุนหน่อยหนึ่งนะ ต่อไป